ฮะ
เอาเจ็ดห้าไว้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับถ่ายเฉยๆ
งวด ได้เอาเลยถ่ายเลยถ่ายแล้วก็ไลฟ์
อ๋อ เอาคนขายคนขายชอบตัวไหนบอกผมได้ไหมงวดนี้
โอ้มัน คนขายอะเหรอ
ครับ
ชอบทุกแต่ซื้อซื้อเอาเจ็ดห้าไว้แล้ว
เอาเจ็ดห้า
อืม
ทำไมว่าชอบเจ็ดห้างวดนี้
เอางวดเดี๋ยวมันออกห้าเจ็ด
อ๋องวดที่แล้วมันออกห้าเจ็ดงวดนี้เลยคิดว่ามันออกเจ็ดห้าถ้าออกเจ็ดห้านี่หงายท้องเลยนะนี่
ใช่ หงายท้องเลย
เออพอเลขดังนี่
ใช่
ตัวตัวไหนพอผมบอกผมได้ไหมว่าตัวไหนมันดังแรง
ก็ ก็ส่วนมากก็จะเป็น แปดห้าห้าแปดนะที่มันดัง
ดังแบบนี้
อืม
แล้วมีมีตัวไหนอีก
เก้าแปดแปดเก้าไง
ส่วนส่วนมากคนคนมาหาเยอะในตัวไหนครับคุณป้า
เก้าแปดแปดเก้าสองห้าอย่างเนี่ยแล้วก็ห้าแปดแปดห้าเนี่ย
อ๋อ แปดห้าห้าแปด
มาหากันประจำ
หากันประจำ
ทั้งวันเออ
อ๋อถูกไม่ใช่จะหาทุกงวดเลยเลขตัวเนี้ย
หาทุกงวดนั่นแหละแต่ก็หากันทุกวัน
อ๋อผมได้ยินผมได้ยินว่าเลขเก้าสี่เนี่ยเก้าสี่
เก้าสี่มันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
เก้าสี่เก้าเจ็ดมันดังนี่คิดว่ามันออกไหมเก้าสี่นี่
ก็ไม่รู้อ่ะ
ป้า ฮะ
ไม่รู้สิมันจะออกเปล่าไม่รู้
แต่ว่าเก้าสี่หมดแล้ว
เก้าสี่หมดแล้วเก้าสี่เก้าเจ็ดเนี่ย แต่แผงนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ๋อ เลขดังแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เลขดังมันก็ชอบออกเลยเนาะ
ใช่
อ๋อ เลขดังมันชอบออก เก้าสี่ เก้าสี่ผมได้มาแล้ว
เอาได้ได้แล้วเหรอ
อันนี้ เอาก็ได้ซื้อเมื่อวานไงอันนี้มาซื้ออะไรนี่
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เอาเขาว่าได้ <laughs> ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์บ่มีวะป่ะ
ห้าศูนย์มีสิ
ไหนล่ะมีแต่ศูนย์ห้า
นี่ไงห้าศูนย์น่ะนี่
เออนี่นี่นะ
นี่นี่ห้าศูนย์นี่
เออมีใบเดียวเนี่ยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใบเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่คนนี้
อืม อ๋อป้าบอกว่าชอบซื้อเอาห้าเอาเจ็ดห้าไว้
ใช่
งวดที่แล้วมันออกห้าเจ็ดงวดนี้มาจะออกเจ็ดห้า
ใช่
ไอ้เหี้ย อ่า
เดี๋ยว
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
จ้าพอกันแล้วนู่นเหลือแผงนู่น
โอ้ โอ
แผงก้อ้ยยังไม่ได้ซื้อกันเลยน่ะ
อืม แม่ค้าชอบตัวไหนครับแม่ค้าบอกได้ไหมชอบตัวไหนงวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ฮะ แม่ค้าชอบตัวไหนครับ
ไม่รู้จำป้าไม่ได้
ส่วนตัวไหมส่วนตัวไหมส่วนตัวชอบตัวไหน
ที่มันที่มันมีเจ็ดอะค่ะ
อ๋อชอบเจ็ด
ค่ะ
งวดนี้ชอบเจ็ด
ชอบเจ็ด
ทำไมคิดถึงว่าชอบเจ็ดครับ
มันมาบ่อยจังเลยจ้ะ
อ๋อมันมาบ่อย
มาบ่อยมาก
มามาบ่อยก็เลยชอบเจ็ดเลย
ค่ะ
เอาเอาไว้สักใบยังครับนี่
ยังเลยค่ะเนี่ย
เอาเอาไว้หน่อยเด้อเดี๋ยวเผื่อมันมาเจ็ดอีกเดี๋ยวไม่ได้กับเขาเด้ เอาท่านผู้ชมนะครับนี่ผมก็ซื้อเหมือนกันนะผมซื้อเยอะเหมือนเลยนะนี่
อืมจ้ะจ้ะ
ครับ อันนี้พอดีผมผมทำทำหาเลขให้เขาด้วยครับก็เลยผมจะถามว่าเลขตัวไหนมันขายดีเงี้ยพอจะได้เอาไปลุ้นเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูก่อนรางวัลที่หนึ่งมันอาจจะอยู่แถวนี้นะนี่อาจจะหยิบไม่ถูกนะนี่
เอาเลยแต่หยิบไม่ถูก
เออเพื่อหยิบไม่ถูกเดี๋ยวผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน แค่อ่า
ว่าผมมาแต่ผมไม่ได้หยิบใช่ไหม
เออถ้าผมมาผมไม่ได้หยิบผมเสียดายตายแย่เลยนะเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับ อืม คุณป้าบอกว่างวดนี้เจ็ดห้า อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ ป้าบอกว่ามันออกห้าเจ็ดแล้วมันจะออกเจ็ดห้า
ใช่
แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่ไม่มีเลยเนาะเก้าเจ็ดนี่
เก้าเจ็ดหมดแล้วอันแผงอันเนี้ย
เออเก้าเจ็ดเมื่อวานผมไปที่นู่นก็หมดเลยนะที่ในเมืองเพชรบูรณ์อ่ะหมดเลย
เหมือนเขากว้านซื้ออ่ะ
อ๋อ กว้านซื้อ
อืม เขาก็เดินทั้งวันมาหาแต่เลขแบบนี้กัน
อ๋อ
เก้าเจ็ดเก้าแปด
ไม่น่าละผมหาซื้อไม่ได้เขากว้านซื้อไปหมด
สุรินทร์ไม่มีเหรอ
อ่ะรู้
สุรินทร์ไม่มีเหรอ
สุรินทร์เหรอ สุรินทร์ยังยังไม่ได้ไปเลยสุรินทร์
<laughs> มาจากสุรินทร์ไม่ซื้อ
เอารู้ได้ไงว่ามาจากสุรินทร์นี่
อ่ารู้เจ
<laughs>
<laughs> รู้เจ
เออนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เลาะเลาะตลาดนี้เท่าไหร่นะเนี่ย
ใช่ ก็มีอยู่แค่นี้ไปโลกไปโลก
อืม ช่วงนี้ก็พอได้เนาะ
พอได้แต่ก็เรื่อย
อืมพอได้นะครับพอได้ก็ คนขายก็ขอให้มันหมานเหลือกันรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกัน
ๆจ้า จ้าสองพรปากให้เหลือ
เออ เออถ้าเหลือก็เอารางวัลที่หนึ่งไว้แล้วกันนะครับไม่งั้นก็รางวัลที่หนึ่งที่สองไปเอาที่หนึ่งมาให้ผมนะ
เหลือก็ได้ ได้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 รางวัลที่สองก็ยังดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถูกเดี๋ยวผมจะมาหาเลยนะนี่มาหาเลยในสองแผงไง เนี่ยถ้าออกเนี่ยออกรางวัลใหญ่เนี่ยผมมาหาเลย นี่ เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ คุณป้าก็บอกว่าเลขมันออก งวดที่แล้วนี่มันออกห้าเจ็ด
ใช่
งวดนี้ก็เลยจะเอา เอาเจ็ดห้าไว้แต่ว่าแต่ว่าผมได้ยินได้ยินเขาบอกมาเขาปล่อยเจ็ดห้ามานะแต่จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ เพราะแต่ผมถามพี่ชายมาก็บอกว่าเจ็ดห้านะมางวดนี้
ใช่
เขาว่าจะเลขมันจะตลบหลังอ่ะ
ถ้า ไม่เจ็ดก็เก้านะเนาะสองอันนี้เนี่ย
อ๋อไม่เจ็ดก็เก้า
ใช่
คือสิหลายตัวแต่เนาะปฏินี้เนาะ
เอาจริงๆคนคน แถวเนี้ยเขาชอบเอากันอย่างนี้แหละ
ฮะ
ไม่เจ็ดก็เก้า
ไม่เจ็ดก็ไม่เจ็ดก็เก้างวดนี้
สองอัน ใช่
อืมงวดที่ผ่านมาคุณป้าถูกไหมเนี่ย
เอาเอาไว้แล้วแต่ขายให้เขาต่อเลยไม่ได้
ฮะ เอองวดนี้งวดนี้เอาไว้นะงวดนี้เอาไว้
เอาไว้แล้ว งวดนี้เอาไว้แล้ว
<laughs>
งวดที่แล้วเอาไว้แต่ขายให้เขา
เออ ดีนะไม่เอารางวัลที่หนึ่งให้เขานี่
ใช่ วันที่หนึ่งมันยังไม่มาตรงเนี้ยวันนี้งวดนี้อาจจะมาก็ได้เนาะ
นะ มามามานี่แหละรางวัลที่หนึ่งนี่แหละนี่
ได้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 
นี่รางวัลที่หนึ่งนี่
อย่าลืมนะเฉลียงนะ
อ๋อเอาใครมาแถวนายเฉลียงก็แวะมาอุดหนุนคุณป้าด้วยนะครับนี่ นี่ใครผ่านมาจะไปแถวภูทับบงทับเบิกนี่ก็แวะมานะครับแถวตลาดนาเฉลียงนะครับ นี่แหละคุณป้าคนสวยเนี่ยนั่งอยู่แถวๆนี้แหละครับสองท่านอยู่แถวนี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นก่อนอันดับแรกไปลุ้นก่อนขอบคุณนะครับ
จ้าจ้า